จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะ วันนี้นะคะมากับเมนูสิ้นคิดค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ผัดกะเพราหมูสับใส่เห็ดออรินจิค่ะค่ะ วันนี้นะคะการใช้หมูสับค่ะสามขีดสับเองกับมือเลย เตรียมพักไว้ เห็ดออรินจินะคะ ประมาณหนึ่งขีด ล้างๆทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นกันใช้วิธีการหั่นแบบฝานบวบอะค่ะนี่เลยเตรียมไว้ค่ะ ใบกะเพราค่ะค่ะ ผัดให้แซ่บถึงใจนะคะ การจะใช้กระเทียมไทยค่ะหนึ่งช้อน แล้วก็พริกจะเป็นพริกจินดาสีแดงอย่างเดียวก็ได้ หรือจะแดงเขียวแบบการก็ได้ การก็ใส่พริกขี้หนูเข้าไปด้วยค่ะ นี่เลย แล้วแต่ความชอบค่ะของการใส่ไปประมาณรวมๆประมาณสองช้อนค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ค่ะง่ายๆค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ให้อร่อยแบบว่าเหมือนกับแบบว่าไปนั่งสั่งกินเลย เออ นี่เลยจ้าค่ะมาค่ะ ก่อนที่จะไปผัดค่ะทำในส่วนของน้ำซอสกันก่อนค่ะ รับรองค่ะ มือใหม่ขนาดไหนนะคะ ผัดออกมาแล้วก็อร่อยเด็ดแน่นอนจ้า การจะใส่น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนค่ะ ซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำซอสผัด นี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยจ้า ค่ะ เราจะมาผัดกะเพราอร่อยๆกินกันค่ะ เนาะ รีบๆเร่งๆ โอ้ย คิดอะไรไม่ออก ผัดกะเพรากินดีกว่า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ พอประมาณจ้า น้ำมันร้อนใส่พริกกับกระเทียมค่ะ ลงไปผัดนะคะค่ะ คนในบ้านระวัง <laughs> จามไปแล้ว อาย ค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้หอมฟุ้งเลยค่ะ โอ้ ให้หอมทั่วซอยไปเลยแล้ว นี่เลย ผัดแบบถึงถึงเครื่อง เขาเรียกผัดแบบถึงเครื่อง เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ พริกกับกระเทียมหอมเหลืองแล้วค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ อยากจะให้หมูสับนะคะ มีความนุ่มค่ะ การจะเหยาะซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ ตอนที่ว่าหมูยังไม่สุกนะคะ ผัดค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะ หมูการสับเองอ่ะ มันจะไม่ค่อยแตกตัวเท่าไหร่ มันจะละเอียดตามแรงคนสับอะค่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะ เวลาเมนูผัดกะเพราอะค่ะ หมูอ่ะมันจะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ มันยังต้องมีแบบว่าเป็นชิ้นๆ เป็นก้อนๆอยู่อะค่ะ เออหรือหมูบดหยาบอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แค่บดแค่รอบเดียวนะคะ เอาค่ะ หมูยังไม่ทันสุกมากนะ เราก็จะใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นน้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ การจะใช้ไฟแรงๆนะคะ ในการผัดอะค่ะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ค่ะ ของการรสชาติได้ที่เลยนะคะ พอแล้วค่ะ การจะไม่เติมนะคะ อยากจะเพิ่มสีสันค่ะ การจะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ผัดแบบแห้งๆเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดค่ะ ลงไปค่ะ ใช้ไฟแรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดให้เห็ดสุกค่ะ ไฟแรงสุดเลยนะคะ นี่ กะเพราอร่อยแน่นอนจ้า ผัดกันแบบง่ายๆนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ อ้าว เห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเพราค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าค่ะ นี่เลย บอกเลยค่ะ ผัดให้กระเพราสุกนะคะ โอเคค่ะ ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ราดข้าวได้เลยนะคะ ไข่เจียวไข่ดาวมาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า กะเพราร้อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดแบบนี้ค่ะ รับรองค่ะ หมูมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความหอมค่ะ อื้อหือ ชวนกินมากๆเลยค่ะ ควันฉุยๆแบบนี้เลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ น้ำปลาพริก ไข่เจียว ไข่ดาวกรอบๆมาเลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ